วันนี้ก็อยู่ที่ San Francisco นะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ San Francisco นะคะ เมืองที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือ Daly city ไม่ได้อยู่ที่ downtown ก็นี่ก็บ้านเลขที่ 81 ไม่ใช่บ้านสตีฟจ็อบเพราะสตีฟจ็อบ2066 นะ แต่ว่าก็ เรานอนกันข้างบน เดี๋ยวค่อยรีวิว Airbnb รอบนี้ของที่ซันฟรานแต่ห้องสวยมากอะแล้วก็แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ห้องดีมากเนาะลักกี้เนาะ อ๋อนี่ เหมือนเจ้าของบ้านหรือพี่สาวอะไรสักอย่างหนึ่งเขาขับ Uber ด้วย เห็นป้าย Uber ป่ะ <laughs> เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไป Golden Gate กันก่อนนะคะ เพราะว่าแสงกำลังดีเลย แสงกำลังดีแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปที่รถ ไปที่รถ เราจะต้องทำล้ออย่างเงี้ย ทุกคันเลย ทุกคัน เพราะว่ามันอยู่บนเนินอะเออ นี่ลักกี้จอดรถเมื่อวาน <laughs> ทำดีมาก โอเคค่ะ นี่พวงมาลัยอยู่นี่ <laughs> อันนี้ทางไปฮอปฮิล เป็นทางที่ต้องบอกว่า สะพาน Golden Gate ตรงนี้จะถ่ายรูปสวยที่สุด แล้วก็อันตรายด้วย แต่ก็จะไป นี่ไง you don't touch it อะ lucky but you drive to it อะ